สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายเล่สิพามักปลาพี่น้อง มักปลาดุกมูล ซื้อปลาซื้อว่าปลาดุกมูลปลาโขงเด้พี่น้อง มักปลาหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำยาย ใส่เกลือใส่ชูรสยายสิมักแบบอัน สมัยแต่พ่อแต่แม่ สมัยโบราณพี่น้องบ่ต้องใส่ เครื่องหลายใส่แต่เกลือกับชูรส นี่ค่ะ แล้วแอมแต้มอยู่มันเป็นปลาน้ำโขงพี่น้อง ยายซื้อตลาดมื้อเช้านี่ นึ่งใส่ผักสู่พี่น้องกิน ปลานี่หากินยากเด้พี่น้องปลาดุกมูลนี่ จังพอเทื่อนึง ปลาโขงนี่มันหากินยากปลา มันแซ่บปลานี่ ต้มกินแกงกินอบกิน ย่างกินได้เบิดนึ่งกิน เป็นปลาเนื้ออ่อน นี่ยามมาก็กำ เขามันสิเข้า <coughs> เครื่องปรุงสิเข้าไปทางในเนื้อปลาสินัวพี่น้อง พี่น้อง รอไปนึ่งนำยายเด้อค่ะบัดนี้ นี่ทับการนึ่งพี่น้อง นึ่งปลาค่ะ นึ่งใส่ผักอันกาดอันกวางตุ้ง ปิดฝาไว้ มาเบิ่งนำยายตอนมัน หม้อเดือด โอ้สุกแล้วค่ะพี่น้องโอ้ไอทวนๆ ไปรอไปกินนำยายเด้อค่ะบัดนี้แล้วแหละ คลิปนี้ยายก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ